ดูที่นั่นไปไหน
เพื่อนๆจะไปวัดปีแต่ว่า วิ่งสายหลังบ้านเนาะวิ่งที่ที่ที่ถนนก็ทำใหม่ที่อะไรนะไอ สะพาน สะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะเนี่ย จะลองดูว่าจะไปถึงไหน
ออกทางนี้ใช่ไหม ลองดูสิ
จะลองดูจะลองดูจะไปวัดปีเนี่ยไปเนี่ย
ดูสิว่ามันจะไปทางไหนได้
อืม อืม
เราก็ไม่เคย
อืม ยังไม่เคย อ้าวเมื่อกี้เห็นไหมคันนี้ ไอ้นั่นซ้ายยังวิ่งขวา เมื่อกี้เปิดไฟซ้ายแต่มันวิ่งขวาแสดงว่าอ้าว ไปที่เดียวกันหรือเปล่าอ๋อเขาเลี้ยวตรงนี้อ่า
เราวิ่งตรงไปลองดิ
เราต้องตรงไปอีกอ่า อ่า
ดูสิมันจะไปทางไหน
จะไปถึงไหนใช่ไหมถนนคลองวัว ถนนคลองวัวอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้อ่าไปอ่า
ไม่รู้ ก็แถวคลองควายนั่นแหละ
อ่าอ่า อ่า
คลองวัวแล้วคลองควาย
อ่า อ่า โอ้
ข้างในมันยังวิ่งไม่ได้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอืม วิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้ไปไหน แต่เราชอบบรรยากาศแบบนี้
อืม ลองดูสิ
เราชอบชอบบรรยากาศแบบนี้
จะไปยังไงสิ วิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
วิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่า
แม่งก็ดูมองดูสายไฟเนี่ย
ไปกับไปไอ้ตามต้นเสาไฟใช่ไหม
เออ
คงมีป้ายบอกมั้ง คงจะไปได้นั่นแหละแต่ว่า จะไปเลี้ยวไหนไปอะไรอย่างประมาณนี้
ไอ้ที่ออกไปทางโอตานิทางนี้
อันนี้ใช่ไหม อืมถ้าเป็นหักโอตานิเราก็ต้องหักทางโอตานินะถ้าเขามีป้ายบอกนะ
นอนนอนโรงงานโอตานิอยู่นอน
อ่าเพื่อนๆดูซิว่าจะไปถึงวัดปีไหม
ดูสิ
แต่บรรยากาศนี้มันมันอากาศดีแบบว่าวิ่งไม่มีรถแล้วก็ ชอบแบบนี้แหละ
ในป่า
<laughs> ชอบเข้าป่าเข้าดง
ไปนี้ไปไหน
นี่แหละนี่ พอถึงแยกเราก็อ่านเอาว่าจะไปทางไหน นี่รถเลี้ยวตรงนี้ มีบอกไหม
นี่คือออกทางไหน
นี่คือไปไหนอ๋อ ท่านไปถนนคอกวัวคลองวัวไม่ใช่คอกวัว
คลองบัว เพชรเกษม คลองบัวเอาคลองบัวก็คลองบัวไปเรื่อยๆสิ
คลองวัวโอ้บ้านสวยนะนี่
ดูสิอ้าว ไม่ใช่ถนนปิดนะเว้ย ฮะ เฮ้ย
น่าจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เปล่า กลับกลับกลับ
อ้าว
เลี้ยวซ้ายออกออกซ้ายเมื่อกี้อืม
เหรอ
อืมอืมเดี๋ยวจะไม่ไกล เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ถึงไอ้ไอ้วัดปีกลับกลับนะ นี่แหละเพื่อนๆถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้คือคงจะไปได้แต่ว่าเขาไม่ยังไม่เสร็จ
อยาก เพราะว่าอยากลอง
ยังทำไม่เสร็จ นี่นี่สะพานเนี่ยสะพานที่สร้างใหม่
ดูซิมันจะไปไหน
อืมอืมต้องออกทางนี้เมื่อกี้เออใช่ใช่
ออกทางขวาใช่ไหม
เห็นไหมไม่ลองก็ไม่รู้ มาแป๊บเดียวก็ก็ไปไม่ได้แล้ว หลงแล้ว
บันไลละท่านเอ้ย
เออ
ไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม
นี่สะพานตรงสะพาน
แล้วไปทางนี้มันออกทางไหน
มาไปทางนี้ก็โน่นแหละไปไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยออกขวาเลยเนี่ยตรงสะพานเนี่ย เนี่ย
คลองบัว อ่ะ
นี่
เอาละสิงานนี้
เอาละสิเอาละสินี่
เอาละสิ
เดี๋ยวก็รู้
เอาละสิ เอาละสิทางเลี้ยวเยอะแยะเลยนะ
อ่า
เขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลาจริงๆนะ
เออ เอ๊เดี๋ยวหนูว่าน่าจะไปไอ้นี่ออกตรงเออ ไปไปได้ไปได้ จำได้ไหมพอไปถึงสะพานเราเลี้ยวซ้ายเราก็ไปทางบ้านเราถ้าไปตรงนี้ก็ก็ไปก็ถูกแล้วไปได้ไปได้
มันจะวิ่งกลับถนนเพชรเกษมเปล่า
อ่าไอ้นี่ไงที่เอ่ออะไรนะ
เนี่ยเนี่ยเสาไฟเสาไฟเนี่ยดูสิ
ไม่ใช่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไอ้เนี่ย ที่ที่ตรงไปก็จะไปวัดแสงวัดสว่างอ่ะ เนี่ยเชื่อหนูสิ
นะ
อืมเนี่ยเนี่ย
เอาเชื่อก็เชื่อ
อ่า
เฮ้ย
นี่แหละถูกถูกถูกอืมเนี่ยเนี่ย คอยดูนะถ้าไม่เชื่อ
มันลอดใต้สายไฟออกไปแล้วนะ
อืมเถอะ เชื่อแม่เถอะลูก
เฮ้ย อะไรสิ ไอ้นี่คลองนี่ใช่ไหม
เดี๋ยว เออเชื่อเชื่อเชื่อเถอะเชื่อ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 
ข้างหน้า
เข้ามาตามสวน คิดซะว่ามาเที่ยวเนาะ นี่ไงตรงไปท่ากระชับ
อืม
นี่เนี่ยถูกเนี่ยไป ถนนก็โค้งดีดี ใกล้เลยเป็นไก่
อันนี้ มาเนี่ยวัดไซเนี่ยนะ เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรถ้าวัดใส่แล้วก็ออกนั่นก็พอดีก็ก็ถูกแล้วแหละถ้าวัดใส่ บ้านนุ่นไงเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยก็ถูกแล้วแหละไปนี่ก็ออกวัดใส่แล้วก็ออกนี่ไปเลยไง
อืม
อืม แล้วก็หลังวัดไซไง
ก็ต้องมานี่อยู่ดี
เออ
นี่ถ้าออกท่ากระชับ